ถ้วยจูริเม่ถ้วยฟุตบอลโลกใบแรก และปริศนาการถูกขโมยถึง 2 ครั้ง และการตามหาถ้วยรางวัลที่ได้สร้างตำนานที่น่าทึ่งมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล ต้องเกริ่นก่อนว่าถ้วยจูริเม่เนี่ยเป็นถ้วยฟุตบอลโลกใบแรกที่ถูกใช้มาอย่างยาวนานในช่วงปี 1930 ถึงปี 1970 และแน่นอนว่าถ้วยจูริเม่ก็ผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มาเหมือนกัน ในขณะนั้นถ้วยรางวัลถูกเก็บรักษาไว้ที่ประเทศอิตาลีซึ่งเป็นแชมป์โลกปี 1938 โดยออตโตริโน บาราซีรองประธานฟีฟ่าและประธานสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือ FIGC ได้ซ่อนถ้วยเอาไว้ โดยบราซีนำถ้วยทองคำนี้ออกมาจากธนาคารในกรุงโรม และซ่อนไว้ในกล่องรองเท้าใต้เตียงของเขาเองตลอดช่วงสงคราม และถ้วยจูริเม่ก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 และกลับมามอบให้กับฟีฟ่าหลังสงครามสงบแล้ว และต่อมาในปี 1966 ก่อนที่อังกฤษจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเพียงไม่กี่เดือน ถ้วยจูริเม่ได้ถูกจัดแสดงที่เวสต์มินสเตอร์เซ็นทรัลฮอลล์ในกรุงลอนดอน ถ้วยรางวัลกลับหายไปจากตู้กระจกที่ถูกเฝ้าดูแลอย่างหนาแน่นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทิ้งไว้เพียงคำขู่ค่าไถ่ 15,000 ปอนด์ ตำรวจอังกฤษระดมกำลังค้นหาครั้งใหญ่แต่ไม่พบวี่แวว และไม่กี่สัปดาห์ต่อมาถ้วยจูริเม่ถูกค้นพบโดยสุนัขที่ชื่อว่าพิกเกิลในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในลอนดอน ซึ่งถ้วยจูริเม่เนี่ยถูกทิ้งไว้ใต้พุ่มไม้ภายในห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ และเมื่อเจ้าของของพิกเกิลเปิดออกดูก็พบว่านั่นคือถ้วยจูริเม่ที่หายไป ซึ่งนั่นก็ทำให้พิกเกิลกลายเป็นวีรบุรุษของชาติในทันที และต่อมาในปี 1983 ก็เป็นปีสุดท้ายที่เราได้เห็นถ้วยจูริเม่ของจริงก่อนที่มันจะหายไปตลอดกาล ซึ่งเรื่องมันก็เริ่มต้นมาจากการที่บราซิลคว้าแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่ 3 ในปี 1970 ซึ่งมันทำให้พวกเขาได้รับสิทธิ์ให้เก็บถ้วยจูริเม่ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ถาวรตามกฎของฟีฟ่า และเรื่องก็เกิดขึ้นใน 13 ปีต่อมาคือถ้วยรางวัลถูกขโมยไปจากตู้กระจกนิรภัยของสหพันธ์ฟุตบอลบราซิล และไม่สามารถตามกลับมาได้เพราะว่าถูกหลอมละลายไปแล้วทำให้หลังจากนั้นรัฐบาลบราซิลต้องสั่งทำถ้วยจำลองจากทองคำ 1.8 กิโลเพื่อทดแทน และทำให้ไม่มีใครเคยพบถ้วยจูริเม่ใบจริงอีกเลย และในมุมมองของ 12thTalk แม้ว่าถ้วยจูริเม่จะถูกหลอมละลายและหายไปตลอดกาลแต่เรื่องราวในการซ่อนถ้วยไว้ใต้เตียงหนีจากสงคราม และการค้นพบถ้วยในสวนสาธารณะโดยสุนัข ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าคุณค่าที่แท้จริงของถ้วยฟุตบอลโลกไม่ได้อยู่ที่ทองคำแต่อยู่ที่เรื่องราวความทรงจำที่เหล่านักฟุตบอลและแฟนบอลได้สร้างขึ้นเพื่อรักษามันไว้ต่างหาก คือคุณค่าที่แท้จริงของถ้วยจูริเม่และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเพื่อพูดคุยกับเรา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก 12thTalk.